สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูที่ดูน่ารักมากเลยกับเมนูโมจิพีชมันเป็นโมจิหลายคนก็อาจจะแบบพี่แล้วโมจิอุ้งหนูล่าอะไรอย่างนี้ก็เอาอันนี้ไปก่อนเนอะอันนั้นยังแบบว่าไม่ได้ลองทำเลย <laughs> ส่วนผสมและวิธีทำเนี่ยมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำตัวแป้งโมจิก่อนเลย ส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเหนียว เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทราย สิบห้า กรัม น้ำสะอาด หกสิบห้า มิลลิลิตร ตัวที่ทำในวันนี้เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับเจ้าตัวไดฟุกุสตรอเบอรี่ที่เราเคยทำเนอะมันเป็นแป้งโมจิตัวเดียวกัน แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้นำแป้งเขาขึ้นตั้งไฟ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาลองใช้ไมโครเวฟในการทำดู เพราะว่ามีไมโครเวฟแล้ว ก็จะต้องใช้ไมโครเวฟในการทำ ต่อมาน้ำเชื่อมกลิ่นพีช น้ำเชื่อมตัวนี้เนี่ยคือเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามที่ห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยเขาก็มีขายอยู่เนอะเป็นน้ำเชื่อมกลิ่นพีช จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคนผสมเขาให้เข้ากันนะจ๊ะ ว้าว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 คนผสมให้เข้ากัน อ่า เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าสีของแป้งเนี่ยเขาจะเป็นออกสีเหลืองๆนิดนึงเนอะเดี๋ยวเราจะใส่สีแดงลงไปนิดนึงเพื่อให้เขาเนี่ยเป็นสีชมพูแบบพีชๆหน่อย ดูแบบน่ารัก อ่า โอเค ตอนนี้เนี่ยน้องเขาก็มีลักษณะประมาณนี้นะจ๊ะ ขอใส่เกลือนิดนึงลืมใส่ จากนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆนะนำพลาสติกแรปเนี่ยมาทำการคลุมถ้วยเอาไว้นะจ๊ะนำเข้าไมโครเวฟเลย เวฟเป็นเวลา สอง นาที พอเวฟเสร็จออกมาเนี่ยหน้าตาน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย เขาก็จะดูแบบมีความสุข เขาจะยิ้มยิ้มหน่อย ร้องแบบดีใจกรี๊ดกร๊าดมีความสุข อันนี้มันก็จะร้อนๆหน่อย เดี๋ยวเราจะทำการนวดเขากับแป้งนวลเนอะแป้งนวลที่ใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นแป้งข้าวโพด หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งข้าวโพดเนี่ยโรยบนโต๊ะ แล้วก็คว่ำน้องแป้งอันนี้ลงมา นวดๆเขาสักนิดนึง ปั้นออกมาให้มันเป็นแนวยาวๆหน่อย แต่เราจะตัดแบ่งเขา ปั้นเขาให้มันเป็นก้อนกลมๆ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวนำเขาใส่ถ้วยนะ นำพลาสติกมาแรปเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาแห้ง เดี๋ยวเรารอให้เขาคลายตัวนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้แล้วก็มาห่อเจ้าตัวน้องโมจิพีชกันจ้า ระหว่างที่เราพักแป้งเขาให้เย็นตัวลงใช่ไหม เราก็จะมาทำการตีวิปปิ้งครีมกันก่อนนะจ๊ะ ส่วนผสมก็มีวิปปิ้งครีมหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลไอซิ่งลงไปหนึ่งช้อนชา ตีผสมให้เขาเนี่ยมีลักษณะที่ขึ้นฟูแบบนี้เลยจ้า ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้าเพื่อนๆสามารถใช้ตะกร้อมือในการตีได้ แต่ว่าก็จะตีนานนิดนึง โอเค พอตีเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะจ๊ะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยตีครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะนำน้องเขาเนี่ยใส่ถุงบีบเลยจืบอันนี้เราใช้เป็นวิปครีมแทนเนอะน้องเขาก็เลยจะดูแบบเหลวๆเปียกๆดูละลายละลายนิดนึง ก็แนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาทำการประกอบเจ้าตัวน้องโมจิพีชกันเล ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการประกอบเจ้าตัวน้องโมจิกันเลยนะจ๊ะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำแป้งที่เราพักเอาไว้ เราก็จะโรยแป้งข้าวโพดลงบนโต๊ะสักเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เขาติด จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็น rolling pin ในการที่จะคลึงเขาให้แผ่ออกเป็นลักษณะแผ่นวงกลม พยายามรีดแผ่เขาออกมา จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยทำมือในลักษณะแบบนี้ วางแป้งเข้าลงไป บีบเจ้าตัววิปครีมที่เราได้ทำการตีเอาไว้บีบลงไปเลยน้ำพีชหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เนอะแล้วก็กดน้องลงไป ในส่วนนี้เพื่อนๆแบบอยากจะเติมอย่างอื่นก็ได้นะ แบบเป็นมัชเมลโล่หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ทำการห่อเขาเลย ตอนห่อก็ระวังนิดนึงจับเป็นแบบเกี๊ยว พอจับเป็นเกี๊ยวเสร็จใช่ไหมเพื่อนๆก็เอาสองมุมนั้นนะมาประกบเข้าหากัน ออกมาประมาณนี้นะจ๊ะอุ้ย ดูสิเหมือนลูกพีชมากเลย คืออันเนี้ยเพื่อนๆมันจะหอมมากเลยอะเรามากินกันดูดีกว่านะจ๊ะ เออโหยดีอะฟินฟินมากฟินฟินมากจริงๆถ้าเพื่อความอร่อยมากยิ่งขึ้นอ่ะเพื่อนๆเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนรับประทานมันก็จะอร่อยขึ้นนะจ๊ะครีมเนี่ยเขาจะได้เซ็ตตัวด้วย จริงๆตัวนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ทำกับรสชาติตัวอื่นๆได้นะ แล้วแต่ว่าตามที่เพื่อนๆชอบเลย เป็นยังไงบ้างสำหรับเมนูนี้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เราลองทำเมนูอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์มาบอกว่าที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยจ้า หรือใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมก็ทักมาที่แฟนเพจก็ได้หรือจะถามมาในคอมเมนต์ก็ได้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดติดตาม subscribe ที่ข้างล่างคลิปนี้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยคลิปนี้ก็ สวัสดีละตัวลาละ และคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย ลาตัว ลาตัว